إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ครับมาเรียนรู้กันต่อนะครับกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในการที่เราได้ทำการ เรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเราและเพื่อที่เราจะได้ ยืนอยู่บนแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาให้กับเรานะครับเรามาเรียนรู้อัลกุรอานในทุกวันในยามเช้านะ พี่น้องครับวันนี้เรายังอยู่ในซูเราะฮฺอัลอะห์ซาบซึ่งเป็นซูเราะฮฺที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวถึงเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญในการ ได้ยืนหยัดของบรรดามุสลิมในสงครามที่เรียกว่าสงครามอะห์ซาบหรือที่เรียกว่าสงครามคอนดักนะในสงครามอะห์ซาบเนี่ยเป็นสงครามที่บรรดามุสลิมได้ถูกทดสอบอย่างมากมายด้วยกับการที่พวกกุฟาร์เนี่ยได้มีการรวมตัวกันนะครับหลังจากสงครามอุฮุดเนี่ยพวกเขาทั้งหลายได้กลับไปที่นครมักกะฮ์แล้วก็ไปรวมตัวกันกับบรรดาเผ่าต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งบรรดาพวกยะฮูดที่นครมะดีนะห์ทั้งบรรดาเผ่าอาหรับต่างๆที่เห็นด้วยกับพวกชาวกุเรชและมีการรวมตัวกันมาซึ่ง หลายๆเผ่ารวมกันจึงถูกเรียกว่าอะห์ซาบ สงครามนี้จึงถูกเรียกว่าสงครามอะห์ซาบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวถึง เรื่องราวต่างๆในซูเราะห์นี้เนี่ยตั้งแต่ อายะแรกมาจนถึงอายะที่9เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราถึง เรื่องราว กองกำลังที่บรรดามุสลิมโดนทดสอบกันในอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุม โอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาและทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงเนียมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้มีให้กับพวกเจ้า อิซจาอัตกุมจุนูดุนฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมรีฮะวะจุนูดันลัมตะเราฮา ในตอนไหนฮะอัลลอฮฺตะอาลาให้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยได้คิดถึงเนียมะห์คิดถึงความโปรดปรานพี่น้องนี่เป็นหนึ่งในอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้ถึงการรำลึกการคิดถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ นะอิซจาอัตกุมจุนูดุนฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมรีฮะวะจุนูดันลัมตะเราฮาในตอนที่มีกองทหารของกองทหารเยอะแยะมากมายที่บุกมาที่นครมะดีนะห์ฟะอัรซัลนาอะลัยฮิมรีฮันและอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าเราได้ส่งลมพายุไปแล้วก็ส่งกองกำลังทหารที่ลัมตะเราฮาที่บรรดาศัตรูไม่เห็นหรือว่าบรรดา ผู้ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นกองทหารนี่ก็คืออัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งกองกำลัง ทหารจากบรรดามาลาอิกะฮ์ให้มาช่วยและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งลมมาพี่น้องในสงครามครั้งนี้เนี่ยดังที่เราได้พูดคุยกันมาในครั้งก่อนว่าเป็นสงครามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอทราบข่าวถึงการ ยกกองทัพมาของชาวกุเรชและบรรดาเผ่าต่างๆของชาวอาหรับ ท่านได้ปรึกษาบรรดาซอฮาบะห์ และบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้มีการนำเสนอต่างๆนานาและซัลมานฟาริซีซึ่งเป็นชาวเปอร์เซียเคยทำสงครามเคยรู้ยุทธวิธีในการทำสงครามก็เลยเสนอกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการขุดคอนดัก คอนดักคือสนามเพาะคอนดักก็คือหลุมนั่นแหละคือหลุมที่ขุดขวางเมืองนะไม่ให้ศัตรูเนี่ย ผ่านมาทางนี้ได้แล้วก็ไม่ที่ศัตรูไม่สามารถที่กระโดดข้ามได้หรือถ้าตกลงไปในหลุมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมาได้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยเอาคำเสนอของท่านซัลมานอัลฟาริซี นะครับด้วยการขุดคอนดักด้วยการขุดสนามเพลาะพอเวลาขุดแล้วเนี่ยเวลาศัตรูมาเนี่ยจึงเป็นด้วยกับการล้อมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวถึงสภาพนี้เนี่ยว่าพวกเจ้าอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ยให้นึกถึงเนี่ยมาที่อัลลอฮฺตะอาลาให้นะมีกองทหารมาแล้วเราก็ส่งกองกำลังมาช่วยเราก็ได้ส่งลมพายุมาช่วยวะกานัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูนะบะซีรออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงเห็นในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกัน พอต่อมาอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงสภาพเล่าถึงสภาพ ของบรรดา ผู้ที่มีศรัทธาในตรงนั้นเนี่ยว่าอิซจา อูกุมมินฟาวกิกุมวะมินอัสฟะละมินกุม ในตอนนั้นเนี่ยเมื่อได้มี บรรดาศัตรูเนี่ยมาหาพวกเจ้ามาทั้งทางด้านบนคือมาทางด้านนอกเนี่ยวะมินอัสฟะละมินกุมแล้วก็มาทั้งทางด้านภายในวะอิซซากะติลอับซารุวะบะละกะติลกุลูบุลฮะนาจิรวะตะซุนนูนบิลลาฮิซุนูนาในตอนที่สายตาเนี่ย ละห้อยแล้ว แล้วก็หัวใจถึงลูกกระเดือกวะตะซุนนูนบิลลาฮิซุนูนาและพวกเจ้าทั้งหลายนั้นก็มีการคิดกันไปต่างๆนานาหมายความว่าสภาพในตอนนั้นเนี่ยในความที่บรรดามุสลิมโดนล้อมจำนวนของเราก็มีน้อยกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเราก็สู้เขาไม่ได้ สภาพของบรรดามุมินนี่คือสายตาเราห้อยแล้ว ด้วยความกลัว หัวใจมาถึงลูกกระเดือกวะตะซุนนูนบิลลาฮิซุนูนาแล้วก็บรรดาผู้ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีการ คิดกันไปต่างๆนานา นะครับ และในอายะห์ของเราในวันนี้อายะห์ที่11อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าฮุนาลิกะบะตุลิยัลมุมินูนวะซุลซิลูซิลซาลันชะดีดา ในตรงนั้นเนี่ยฮุนาลิกะตุลิยัลมุมินูนบรรดาผู้ที่มีศรัทธานั้นโดนทดสอบแล้ววะซุลซิลูซิลซาลันชะดีดาและพวกเขาทั้งหลายได้มีการอะไรนะมีการสั่นคลอนกันซึ่งเป็นการสั่นคลอนกันอย่างมากมายอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพในตอนนั้นในตอนที่บรรดา เผ่าต่างๆบรรดาชาวกุเรชและเผ่าอาหรับต่างๆได้บุกเข้ามาในเวลาที่มุสลิมนั้นได้โดนล้อมอยู่ในสภาพที่อย่างยากลำบากแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อยู่กับพวกเขา ในตอนที่โดนล้อมนั่นแหละ พวกบรรดาซอฮาบะห์โดนทดสอบในเหตุนั้นโดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้มีการคิดกันอย่างมาก และ บรรดา คนที่อยู่ในนครมะดีนะห์เนี่ยก็มีหนึ่งในกลุ่มที่เป็นพวกมุนาฟิก พวกมุนาฟิกเนี่ยคือกลุ่มที่พี่น้องหาว่าเราได้นึกถึงในตอนสงครามอุฮุดเราก็จะรู้ว่าในสงครามอุฮุดเนี่ยบรรดาพวกหน้าไหว้หลังหลอกบรรดาพวกมุนาฟิกเนี่ยก็ถอนตัวออกไป นะตอนนี้ยกกองทัพออกไปถอนตัวออกมา1/3ของกองทัพหมายว่ายกกองทัพไป1,000พวกมุนาฟิกพาพวกเนี่ยถอยเข้ามาถอยกลับมาถึง ประมาณ300คน อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้กล่าวถึงสภาพของพวกมุนาฟิกอีกเช่นกันพี่น้อง ให้เราได้เข้าใจภาพอย่างชัดเจนขึ้นยิ่งขึ้นก็คือในนครมะดีนะห์เนี่ยสภาพความเป็นอยู่ก็คือมีมุสลิมอยู่ แล้วก็มี ผู้ที่ไม่ศรัทธา แล้วก็มีพวกยิว ที่เป็นพวกยะฮูดเนี่ยนะพวกอัลกิตาบเนี่ยแล้วก็มีพวกมุนาฟิกพวกมุนาฟิกเนี่ยพอเวลาท่านนบีไปท่านนบีมีกองกำลังที่นครมักกะฮ์แล้วคนส่วนมากกำลังส่วนมากอยู่กับท่านนบีพวกมุนาฟิกคือพวกที่กลัว พอเวลาอยู่กับพวกศรัทธาพวกที่มีศรัทธาก็จะบอกกับบรรดามุสลิมว่าฉันศรัทธาแล้วแต่เวลาที่มันกลับไปหาพวกของมันมันก็บอกว่า เราอินนามานะฮนุมุสตะฮซิอูน เราแค่ดูถูกบรรดามุสลิมนั่นแหละเราไม่ได้ศรัทธาหรอกเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะคอยจ้องที่จะทำลายมุสลิมอยู่ตลอด ถามว่าท่านนบีรู้ไหมว่ามีพวกมุนาฟิกรู้ บรรดาซอฮาบะห์รู้ไหมรู้และบรรดาซอฮาบะห์อยากจะจัดการพวกมุนาฟิกไหมอยากจะจัดการพวกหน้าไหว้หลังหลอกแต่ท่านนบีได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ได้คำหนึ่งว่า ลายุตฮัดดะซุนนาสอันนะมุฮัมมัดันกอตละอัศฮาบะห์จะให้คนมาบอกว่ามุฮัมมัดฆ่าพวกตัวเองเนี่ยไม่ได้นะ หมายความว่าคนนอกเมืองเนี่ยไม่ได้มองไม่ได้รู้ว่าใครคือมุนาฟิกแต่คนนอกเมืองมองดูว่าพวกนี้มันศรัทธามันอยู่ในกลุ่มของท่านนบีเพราะฉะนั้นท่านนบีมีการรักษาภาพลักษณ์ของความเป็นมุสลิมอยู่เสมอถึงแม้ว่าจะรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมันต้องการที่จะทำลายอิสลามเพราะฉะนั้นมุสลิมจึงเจอศัตรู ส่วนหนึ่งก็คือพวกมุนาฟิกที่จ้องจะทำลาย อิสลามอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงพวกนี้ว่าวะอิซยะกูลุลมุนาฟิกูนวัลลซีนฟีกุลูบิฮิมมะรฎุมมาวะอะดะนัลลอฮุวะรอซูลุฮุอิลลากุรูราในตอนที่ ยะกูลุลมุนาฟิกูนในตอนที่บรรดาพวกมุนาฟิกบรรดาพวกหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยมันก็จะพากันบอกว่า มาวะอะดะนัลลอฮุวะรอซูลุฮุอิลลากุรูราอัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้สัญญาอะไรกับเรานะ มีแต่สิ่งที่เป็นของหลอกลวงเท่านั้นแหละ บรรดาพวกมุนาฟิกและบรรดาคนที่หัวใจ หัวใจเป็นโรคคือหัวใจไม่ได้คิดดีอ่ะ มาวะอะดะนัลลอฮุวะรอซูลุฮุอิลลากุรูราวะอิซกาลัตฏออิฟะตุมมินฮุมยาอะฮละยัษริบลามุกามะละกุมฟัรญิอู และในตอนที่ มีคนกลุ่มหนึ่ง นะมาบอกกับยาอะฮละยัษริบมาบอกกับชาวเมืองมะดีนะห์เมื่อก่อนชาวเมืองมะดีนะห์คือชาวเมืองยัษริบก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพไปแล้วท่านนบีก็สั่งให้เรียกเมืองว่าเมืองมะดีนะห์ไม่ให้เรียกเมือง ยัษริบ พวกนี้บอกกับบรรดาผู้มีศรัทธาว่าลามุกามะละกุม ฟัรญิอูหมายความว่าตรงนี้เนี่ย มันบอกว่าไม่มีกองกำลังที่จะมาคุ้มกันพวกเจ้าได้แล้วฟัรญิอูหมายความพวกเจ้าทั้งหลายจงกลับเข้าบ้านเถิด ไม่ต้องมาอยู่กับกองทัพที่มาคอยตรึงกำลังตอนนี้เนี่ยคุณไม่ได้มีความสามารถในการที่จะตรึงกำลังที่จะต่อสู้กับพวกอาฮซาบได้แล้ว พวกกองกำลังของพวกมุชริกีนได้แล้ว บางคนก็วะยัสตะซินุฟะรีกุมมินฮุมุนนบี มีบางคน นะบางคนก็มาขออนุญาตท่านนบีพวกนี้เนี่ยก็หมายถึง พวก มุนาฟิกนั่นแหละนะอิบนุอับบาสได้บอกว่าฮุมบะนูฮาริซะกาลูบุยูตุนานะคาฟุอะลัยฮัสสะร พวกบะนูฮาริซะเนี่ยพวกนี้ก็บอกกับท่านนบีว่าบ้านของเราเนี่ยบ้านของเรามันไม่ได้ปิดมิดชิดเรากลัวว่าจะมีโจรขโมยมาบุก บ้านของเรา นะหมายความว่าบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยขอแก้ตัวกับท่านนบีว่าขอกลับไปที่บ้านของเขาแล้วก็บอกว่าต้องการที่จะไปปกป้องบ้านของเขานะแล้วก็กลัวว่าจะมีศัตรูบุกไปในบ้านของเขาแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ายัสตะซินุฟะรีกุมมินฮุมุนนบียะยะกูลูนะอินนะบุยูตะนาเอาเราะห์วะมาฮิยะบิเอาเราะห์บรรดาคนกลุ่มนี้เนี่ยขออนุญาตท่านนบีแล้วก็บอกว่าที่บ้านของพวกเขาเนี่ย มัน กลัวศัตรู จะบุกมาแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า วะมาฮิยะบิเอาเราะห์มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาทั้งหลายได้อ้างอิยูรีดูนะอิลลาฟิรารอ บรรดาคนเหล่านี้เนี่ยมันต้องการแค่การหนีสงคราม มันต้องการหนีสงครามหมายความว่ามันไม่ต้องการจะปะทะมันกลัว อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้กล่าว ในอายะห์ต่อมาว่าวะลาดุขิลัตอะลัยฮิมมินอักตาริฮาซุมมะซุอิลุลฟิตนะตะละอาตาวฮาวะมาตะลับบะซูบิฮาอิลลายะซีราวะลาดุขิลัตอะลัยฮิมมินอักตาริฮาอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าถ้าหากว่ามีการ บุกเข้ามานะถ้าเกิดว่ามีศัตรูได้บุกเข้ามาหาพวกเขาในทางด้านหนึ่งทางด้านใดและ พวกเขาก็ มีการถูกถาม ซุอิลุนฟิตนะห์ก็คือถูกถามในเรื่องของการให้เป็นผู้ที่ปฏิเสธ พวกเขาทั้งหลายก็จะปฏิเสธกันอย่าง ว่องไวเลยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะลาดุขิลัตอะลัยฮิมมินอักตาริฮาซุมมะซุอิลุนฟิตนะตะลาอาตาวฮาวะมาตะลับบะซูบิฮาอิลลายะซีรอถ้าหากว่า มีคนที่บุกเข้ามาได้มีศัตรูบุกเข้ามาแล้วก็มาบอกให้บรรดาคนเหล่านี้ในบรรดาคนที่มาแก้ตัวเนี่ยมาบอกว่า ให้พวกเจ้าทั้งหลายกลับไปเป็นกาเฟรให้พวกเจ้าได้ปฏิเสธและลาอาตาวฮาวมาตะลับบะซูบิฮาอิลลายะซีรอพวกเขาก็จะตอบรับอย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องรอเวลาอะไรอย่างช้าเลยเขาจะปฏิเสธอย่างไวมากเพราะฉะนั้นบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยอีหม่านไม่ได้เข้าไปในหัวใจของเขาอย่างแท้จริงแต่ว่าเขาได้บอกคำศรัทธาเนี่ยเพราะว่าความกลัวเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่า อีหม่าน นะคือสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของเราถ้าหากว่าเรามีอีหม่านเนี่ยไม่มีอะไรที่จะมาทำอะไรเราได้แต่ถ้าหากว่าเรามีแต่เพียงภายนอกและอีหม่านไม่ได้เข้าไปในหัวใจของเรา เพราะฉะนั้นแหละเวลาที่เราโดนฟิตนะห์เมื่อไหร่เวลาที่เราโดนคนมาสอบเราเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะปฏิเสธอย่างไวเหมือนกันนะพี่น้องเราใช้ชีวิตในทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งพอเวลาที่เราโดนบททดสอบอะไรต่างๆนานา เราก็ไม่สามารถที่จะ อดทนได้ นะครับกับการรับในบททดสอบต่างๆเพราะ การอีหม่านของเราไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปในหัวใจของเราแต่เป็นเพียงแค่ลมปากอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าวะละกัดกานูอาฮะดุลลอฮะมินกับลายุวัลลูนัลอัดบาร วะกานะอะฮดุลลอฮิมัสอูลาแท้จริงพวกเขาทั้งหลายได้มีการสัญญาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าลายุวัลลูนัลอัดบารว่าพวกเขาทั้งหลายจะไม่ผินหลังหนีวะกานะอะฮดุลลอฮิมัสอูลาและการที่มีการสัญญาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาจะต้องโดนสอบสวนนะหมายความว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถามพวกเขาถึงสิ่งที่เขามาทำการสัญญาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาให้เขาได้รู้ว่า เขาได้เคยสัญญากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้แล้วว่าพวกเขาทั้งหลายจะไม่ หนีจากสงครามแต่พอเวลาถึงเวลาที่เขามาหนีจากสงครามแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกว่าเดี๋ยวเจ้าจะโดนสอบสวนนะ ต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกกับพวกเขา ถึงว่าการที่พวกเขาหนีจากสงครามเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อาญัลของเขาไม่ได้ทำให้ความตายของเขาเนี่ยมันจะถดถอยลงมาเลยพระองค์ได้กล่าวว่ากุลลัยยันฟะกุมุลฟิรารุอินฟะรัรตุมมินัลเมาติอวิลกัตล วะอิซัลลาตุมัตตะอูนอิลลากอลีลาจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดเราบอกกับท่านนบีให้บอกว่าเขาว่าลายันฟะกุมุลฟิรารุอินฟะรัรตุมมินัลเมาติอวิลกัตล การหนีเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับพวกเจ้าหรอกหากพวกเจ้าทั้งหลายได้หนีจากความตายหรือว่าหนีจากการโดนฆ่าวะอิซัลลาตุมัตตะอูนะอิลลากอลีลาและเมื่อนั้นเนี่ยพวกเจ้าทั้งหลายจะไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายนอกจากเพียงแค่ เล็กน้อยเท่านั้นหมายความว่า หลังจากที่พวกเขาได้หนีรอดหนีพ้นจากสงครามก็จริงความสุขของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อันนิสาว่ากุลมะตาอุดดุนยากอลีลวัลอาคิเราะตุค็อยรุลลิมันอิตตะกอจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า เสบียงของโลกดุนยาเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เจ้ามีอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยกอลีลคือสิ่งที่น้อยนิดเท่านั้นวัลอาคิเราะตุค็อยรุลลิมันอิตตะกอและโลกหน้าเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับผู้ที่ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุลมันซัลลซียะซิมุกุมมินัลลอฮิอินอะราดะบิกุมซูอันเอาอะราดะบิกุมเราะห์มะฮ์วะลายัจิดูนะละฮุมมินดูนิลลาฮิวะลียันวะลานะซีรออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่ากุลมันซัลลซียะซิมุกุมมินัลลอฮ์ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับท่านนบีให้บอกกับบรรดาผู้มุชริกีนเนี่ยและในอายะใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ากุลบอกว่าจงกล่าวเนี่ยหมายความว่าเป็นคำเน้นย้ำให้พวกเขาได้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีการเน้นย้ำคำสั่งนะ กุลมันซัลลซียะซิมุกุมมินัลลอฮ์ใครที่จะเป็นผู้ที่ยะซิมุกุมมินัลลอฮ์ปกป้องพวกเจ้าจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่า อินอาราดะบิกุมซูอันเอาอาราดะบิกุมเราะห์มะฮ์หากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการในการที่จะ จัดการพวกเจ้าต้องการในการที่จะลงโทษพวกเจ้าหรือว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการ ที่จะเมตตาพวกเจ้า วะลายะจิดูนะละฮุมมินดูนิลลาฮิวะลียันวะลานะซีรอ และพวกเขาทั้งหลายก็ จะไม่พบว่านอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะมีใครที่จะมาคอยทำการช่วยเหลือพวกเขาและจะมีใครที่จะมาคอย เป็นผู้ที่เป็นวะลีให้กับพวกเขาหมายความไม่มีใครนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะมาคอยดูแลพวกเขาได้เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องราวของการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการทดสอบ ในเหตุการณ์ต่างๆพี่น้องในเหตุการณ์ต่างๆที่อัลลอฮฺทำการทดสอบเนี่ยบางครั้งพระองค์ได้ให้เกิดเหตุการณ์นี้กับบรรดาผู้มีศรัทธาหลายๆคนบางครั้งอัลลอฮฺตะอาลาให้เหตุการณ์ทดสอบต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลเพื่อพระองค์ต้องการที่จะดูว่าใครกันที่เป็นคนที่มีอีหม่านแล้วใครกันที่การศรัทธาของเขาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การศรัทธา เพียงแค่ลมปากเท่านั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของอัลอะห์ซาบเรื่องราวของสงครามคอนดักให้เราได้เห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้เราได้เห็นถึงอีหม่านของบรรดาซอฮาบะห์ แล้วก็ให้เราได้เห็นถึงสภาพของคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่หน้าไหว้หลังหลอก ปากบอกว่าศรัทธาแต่ ในความเป็นจริงแล้วบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการศรัทธาแล้วก็พยายามจะหาข้อแก้ตัวพี่น้องฮะลองดูว่าพอเวลาที่พวกเขาไม่กล้าในการที่จะออกสงครามหรือว่า ไม่สามารถที่จะออกสงครามเคียงข้างท่านนบีได้เขาก็พยายามหาข้อแก้ตัวว่าอินนะบุยูตนาเอาเราะห์วะมาฮิยะบิเอาเราะห์บอกว่าบ้านของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรปกปิดนะต้องกลับไปดูบ้านของตัวเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ว่าอียูรีดูนะอิลลาฟิรอรบรรดาคนเหล่านี้ต้องการเพียงแค่การหลีกหนีเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะเวลาที่มีบททดสอบมาเจอกับพวกเราให้เรารู้ว่าเราจะต้องยืนหยัด ด้วยกับอีหม่านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้และเราจะต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมไว้ในการตอบแทนพวกเราและเราจะพบสิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของเราทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์นะฮะแล้วเรามาคุยกันต่อนะฮะพี่น้องในเรื่องราวของซูเราะห์อะห์ซาบมีสิ่งดีๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเป็นบทเรียนให้กับเราตั้งแต่ต้นซูเราะห์จนกระทั่งท้ายซูเราะห์นะครับวันนี้เราก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.